ตั้งแต่เอาเด็กๆมาเลี้ยง เพิ่งจะพอมีเวลาวันนี้ครับ ทำความสะอาดกรงให้เด็กก่อน นี่นี่นี่แอบส่องเลย เห็นไหม ใครในแอบส่องเนี่ย ใครแอบส่องเนี่ย น้องด้าหรือเปล่า ขี้สงสัยนะ ขี้สงสัยนะ ไปไหนอะ อีกตัวไปไหนอะ อี ขี้สงสัย พ่อทำอะไรวะ พ่อทำความสะอาดให้หนูลูก จะได้สะอาดสะอาดน่าอยู่เนาะ พ่อเพิ่งจะมีเวลาทำให้หนู เหงื่อซาแล้วครับตอนนี้ อากาศร้อนละ ดูว่าบ่ายนี้ฝนจะตกหรือเปล่า เอ้ย ขี้สงสัยแล้ว ไอ้ตัวนี้ขี้สงสัยเนี่ย ตัวเนี้ย <laughs> ชอบเอียงคอมองครับ ขี้สงสัย <laughs> นี่ปลาทูเดี๋ยวพ่อไปทอดกินได้ไหมเนี่ย ฮะ ปลาทูหนูนี่ นี่น้องหมีนี่ โอ้ย ลุยต่อครับ นี่ก็กินอย่างเดียวเลยน้องชบาเนี่ย เมื่อกี้น้องเพนด้าก็กินไปจนอิ่มละ จะขึ้นไปนอนข้างบนแล้วครับ นี่ไง <laughs> ขู่เป็นงูไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยชอบขู่เป็นงูเนี่ย อ่ะ เล่นกับพ่อดีกว่า เล่นกับพ่อก่อน พ่อจะทำความสะอาดกรงให้หนู จึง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  แล้วก็จะทำกล่องเป็นบ้านให้น้องด้วย จะเอากล่องมาทำเป็นบ้านให้เด็กๆไว้นอน เดี๋ยวพ่อทำความสะอาดก่อนลูก เล่นเล่นนะ หนูเล่นเลย น้องเพนด้ากินอิ่มแล้วครับ ขึ้นไปเล่นแล้ว น้องชบากินต่อ กินอาหารเปียก นี่อาหารเปียก <laughs> ไอ้ตัวป่วน ลุยครับผม ก่อนที่ไข่จะมาส่งมีเวลานิดหน่อย กวาดเสร็จก็จะเช็ดถูให้น้อง จัดคอนโดแมวให้น้องได้น่าอยู่น่านี่หน่อย ทำบ้านทำอะไรเพิ่มให้ หมายถึงว่าทำบ้านนะครับ บ้านกล่องอะ กล่อง เอากล่องมาทำเป็นบ้านให้น้อง อันนี้ก็มาส่องสงสัยครับตัวนี้ ให้กำลังใจตลอดไอ้ตัวเนี้ย <laughs> มานั่งให้กำลังใจ นอนให้กำลังใจ จ๊ะอี <laughs> แป๊บหนึ่งลูก ตอนนี้พ่อทำได้ไปหน่อยละ ลุยต่อครับ เพื่อเด็กๆ <laughs> เดี๋ยวพ่อดู ขู่พ่อไหม ขู่ไหม ขู่ดิ ขู่พ่อ พ่อ เออ <laughs> เชียร์ ปกติจะขู่ ตึง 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 เอ้า พ่อให้จับ พ่อให้จับ จับพ่อก่อน <laughs> ก็ป่วน อ่ะ เดี๋ยวเคลียร์ข้างบนก่อนครับ แล้วค่อยไปเคลียร์ข้างล่าง ไอ้ตัวนี้ไม่ยอมหลบ <laughs> ชั้นข้างในเช็ดละ เช็ดสะอาดแล้ว เหลือชั้นนี้ ชั้นนี้ ชั้นตรงนี้ที่เด็กๆอยู่ แล้วก็ชั้นล่าง ข้างบนตอนนี้เช็ดเรียบร้อยแล้วครับ เราจะทำบ้านให้เด็กๆอยู่ด้วย บ้านกล่องกระดาษ ตี ตีแพนด้า <laughs> สอง ไม่ค่อยตกใจ ไม่ค่อยกลัวแล้วครับ เริ่มจะชินแล้ว ตอนนี้ก็ทำความสะอาดครบทุกชั้นละ เหลือจัดไอ้บ้านจัดอันนี้ให้น้อง ตอนนี้ไข่มาส่งเดี๋ยวไปเอารับไข่ก่อน ทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดทั้งข้างล่างข้างบน อันนี้ก็ย้ายของมาชั่วคราวครับผม แล้วก็จะจัดใหม่ น้องชบา ข้างบนนู่นก็เช็ดเรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้ก็เรียบร้อย ที่เหลือก็จะทำการจัดที่ให้น้องไว้เล่นแล้วก็นอน รวมถึงทำกล่องเป็นบ้านให้น้องด้วย น้องชบานู่น น้องแพนด้าแอบอยู่ครับ ทำความสะอาดเสร็จแล้ว ต่อไปจัดพื้นที่ให้น้องครับผม อันนี้อาหารด้านนอกไว้ให้แมวจรหรือว่าแมวตัวอื่นมากินนะครับผม อันนี้ด้านในคอนโดเด็กๆ นี่ น้องแพนด้ากำลังกินอาหารเปียกอยู่ เอามาวางกับพื้นล่อน้องนะครับ ความจริงก็จะใส่ตรงนี้แหละให้น้องกิน น้องชบา อุ้ย ของเล่นเยอะแยะเลยลูกเอ้ย นะ ตุ๊กตาตัวใหญ่ โอ้โห นี่นอนข้างบนก็ได้ดิ โอ้โห ตะกร้าสองอันเลย นี่อีก นี่สามอันเลย โอ้ ที่อยู่ ตรงนี้โล่ง ไว้ดูนก ไว้ชมนก <laughs> ไอ้เจ้าป่วน <laughs> อ่ะ เรียบร้อยลูกวันนี้ พ่อเหงื่อไหลเลย <laughs> เหงื่อซ่าเลยวันนี้ทำความสะอาดให้เด็กๆ